สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ สวัสดีชาวราศีพฤษภนะคะ คนที่เกิดเดือนพฤษภาคมนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่ราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภมารับชมรับฟังนะคะ เรามาดูกันนะคะ ปักหลังเดือนพฤษภาคม การงานการเงินความรักเป็นอย่างไร โอ้ ชาวพฤษภนะคะ ใครเกิดวันที่ สิบหก ถึง สามสิบ พฤษภาคมนี้ก็สุขสันต์วันเกิด Happy Birthday ด้วยนะคะ ขอให้คุณมีความสุขเจริญรุ่งเรืองสุขภาพแข็งแรงในทุกด้านนะคะ สุขภาพแข็งแรงแล้วก็เจริญรุ่งเรืองในทุกด้าน อ่ะ สาธุนะคะ ขอให้บารมีบุญส่งเสริมให้คุณมีแต่ความสุขนะคะ อ่ะ เรามาดูการงาน ชาวราศีพฤษภนะคะ การงานปักหลังนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกว้าว พระพิฆเนศราชาโชคนะคะ โอ้โห สำเร็จดังปาฏิหาริย์ การงานที่ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงในสายงานนั้นๆได้นะคะ มีเกณฑ์อะไรที่เกี่ยวกับเงินงานที่งานชิ้นใหญ่นะคะ โปรเจกต์ใหญ่ งานที่จะได้เงินก้อนใหญ่เป็นได้ และจะสำเร็จอย่างรวดเร็ว ดังปาฏิหาริย์ไม่คาดคิดเลย ไพ่ใบที่สองพระเสาร์นะคะ ถึงแม้จะเหนื่อย ถึงแม้คุณจะมีภาวะของความกดดัน หรือว่ารู้สึกว่ามันยากมันเหนื่อยนะคะ แต่มันตอบแทนคุณด้วยความสำเร็จ เพราะฉะนั้นก็ขอให้สู้ๆนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ เป็นไพ่ของเทพพระจันทร์นะคะ เป็นไพ่ของความคุ้นคิดความไม่แน่ใจ ความสับสนว้าวุ่นใจนะคะ ถ้ามันอยู่ในจังหวะของทางเลือกนะคะ ก็ขอให้คุณเดินตามทางความฝันของคุณ คุณฝันอยากทำอะไร คุณฝันอยากได้อะไร ขอให้เดินตามทางนั้น ถ้าเลือกไม่ได้นะคะ ก็ให้เชื่อเซนส์ของตัวเองนะคะ เลือกทางที่คิดว่าคุณชอบ เลือกทางคิดว่าคุณที่คิดว่าคุณใช่ ไม่ว่าทางนั้นคุณจะเลือกทางไหน ไม่ว่ามันจะยากหรือว่าต้องโชว์ศักยภาพของคุณขนาดไหน แต่มันจะจบด้วยความสำเร็จดังไม่คาดคิด จะมีชื่อเสียงในสายงานนั้นๆเป็นได้นะคะ ใต้สำรับนะคะ เป็นไพ่ พระแม่ลักษมีนะคะ เป็นไพ่ของเมตตามหานิยมไปที่ใดก็มีแต่คนรักคนเอ็นดูนะคะ ไปที่ใดก็เจริญรุ่งเรืองด้วยสติและปัญญานะคะ ใครรองานอยู่ก็มีเกณฑ์จะได้งานนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลือกงานที่ถูกใจ เพราะมันจะมีเกณฑ์อะไรที่ต้องเลือกอ่ะ เอ้ย เอางานไหนดี เอางานซ้ายหรืองานขวา เอางานนี้ดีหรือไม่เอาดีนะคะ มีโอกาสใดก็คว้าเอาไว้ ถึงแม้มันจะเหนื่อยมันจะยาก แต่มันจะทำมาซึ่งชื่อเสียงและความสำเร็จให้คุณนะคะ อ่ะ เรามาต่อกันด้วยการเงิน แล้วการเงินเป็นอย่างไรนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ การเงินชาวราศีพฤษภเป็นอย่างไร การเงินนะคะ ยังไม่เรื่องจุกจิกกับค่าใช้จ่ายอยู่นะคะ แต่ถ้าคุณขยันการเงินก็เข้าทุกวันนะคะ ให้ระมัดระวังการบัญชีหรือว่าผู้คนรอบข้างนะคะ ไพ่ใบที่สอง การเงินยังไม่ค่อยเสถียรนะคะ มันก็มีเกณฑ์เข้ามือซ้ายออกมือขวาได้ เงินเข้ามาก็ออกอย่างรวดเร็วเป็นได้ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังนะคะ ไพ่ใบที่สามนะคะ ไก่ทองปราบชาละวัน เหงื่อไม่ตกเงินไม่มานะคะ แต่มันคุ้มค่านะ ยิ่งคุณทำเงินก็ยิ่งมา เพราะฉะนั้น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อย่า อย่าท้อถอย อย่าท้อแท้นะคะ ขอให้ขยันเข้าไว้นะคะ ชัยชนะมารออยู่คุณอยู่ข้างหน้า การเงินเดี๋ยวก็จะดีขึ้นตามลำดับแหละ แต่คุณต้องลงมือทำนะคะ ส่วนใหญ่การเงินจะมาจากหน้าที่การงานและมาจากคุณนะคะ โชคลาภยังยังไม่เห็นที่เด่นชัดนะคะ แต่ว่ามันเกี่ยวอะไรกับยวดยานพาหนะ หรือว่าการเดินทางนะคะ อาจจะยวดยานพาหนะให้โชค หรือว่าช่วงนี้ต้องเสียเงินเกี่ยวกับรถ ซ่อมรถ ซื้อรถอะไรอย่างนี้ได้นะคะอ่ะก็ ขอให้คุณสู้ๆนะคะ เหนื่อยแต่ว่ามันก็คุ้มค่าที่จะมีเงินเข้ามานะคะอ่ะต่อไปเรื่องเรื่องอะไรเอ่ย ความรัก ชาวราศีพฤษภ ความรักเป็นอย่างไร ความรักเป็นอย่างไร ความรักนะคะ พระวิษณุกรรมน่าจะมีเกณฑ์การปรับความเข้าใจหรือว่าสร้างบ้านด้วยกันเป็นได้ ไพ่ใบที่สองนะคะ เป็นไพ่ของพระแม่คงคานะคะ อาจจะมีเกณฑ์การพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ มีเกณฑ์การไปต่อของความสัมพันธ์เป็นได้ ไพ่ใบที่สาม โอ้โห เป็นไพ่พระพิฆเนศราชาโชค ขึ้นมาตอกย้ำนะคะ ในชุดของความรักด้วย แสดงว่าเอาคนโสดก่อน คนโสดเนี่ยจริงๆก็อยากมีคู่นะ แต่ว่าการเงินกับความสำเร็จการสร้างตัวเองสำคัญกว่า เพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยคุณจะมุ่งเน้นเรื่องความสำเร็จเรื่องการเงินเรื่องการสร้างบ้านสร้างตัวตนของคุณนะคะอืมถ้ามีใครเข้ามาแล้วคุณไม่แน่ใจก็คบเป็นเพื่อนได้นะคะ ยังไม่ต้องตัดสินใจ คนที่เข้ามาเนี่ยมีเกณฑ์จะเกิดปี เอ่อ ปีชวด หรือว่าคนที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์ลัคนาราศีกุมได้นะคะ อาจจะเข้ามาเติมเต็มให้คุณก็ได้ เพราะฉะนั้นก็เป็นเพื่อนได้นะคะ ถ้าคุณยังไม่พร้อมหรือว่ายังไม่แน่ใจนะคะ เพราะคุณไม่ได้มองหานะคะ ส่วนคนมีคู่อยู่แล้วมีเกณฑ์การปรับความเข้าใจหรือสร้างทรัพย์สร้างสินด้วยกันได้ มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีพัฒนาความสัมพันธ์ได้นะคะอ่ะทีนี้เรามาดูว่า โอ้โห <laughs> พลังงานรุนแรงไพ่อยากบอกอะไรชาวราศีพฤษภในเดือนพฤษภปักหลังนี้นะคะ ขอบารมีครูบาอาจารย์นะคะ อวยพรอวยชัยชาวราศีพฤษภนะคะไพ่อยากบอกอะไร ไพ่ ใบแรกนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นไพ่พระพฤหัสบดีนะคะ เป็นเกณฑ์การเดินทางที่โดดเด่น การเรียนรู้อะไรใหม่ๆ หรือช่วงนี้คุณจะได้รับความเคารพจากคนรอบข้างนะคะ มีเกณฑ์การเรียนรู้ การสอบแข่งขัน หรือการเดินทาง หรือการเรียนรู้อะไรใหม่ๆ เพื่อต่อยอดนี่โดดเด่นมากนะคะไพ่ใบที่สองพระแม่โพธิ์ศพนะคะ ทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ก็โดดเด่น ช่วงนี้คุณก็มีโชคในทุกด้านอยู่เหมือนกันนะคะ ขอให้ลงมือกระทำนะคะ แล้วจะประสบความสำเร็จ ไพ่ใบที่สามว้าว พระแม่ลักษมีนะคะ ช่วงนี้ก็มีเงินเข้าเงินออกอย่างอู้ฟู่อยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังนะคะ มีเงินเข้ามาดูแล้วทั้งก้อนเล็กก้อนใหญ่ แต่ว่าก็มีเกณฑ์ยังมีรอยรั่วที่เงินจะออกไปอยู่นะคะ เหมือนออกเข้ามือซ้ายออกมือขวาแต่อย่างไรแล้วก็มีเงินเข้ามาให้ให้ได้ใช้จ่าย เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวัง มีเงินเข้ามาก็ระมัดระวังเก็บออมหรือใช้จ่ายอย่างระมัดระวังนะคะ คือโชคความรักก็มาด้วย ความรักดีการเงินดีในช่วงนี้ทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นตามลำดับนะคะ ก็สาธุด้วยนะคะ ขอให้คุณโชคดีแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ